สรุปข่าวสารของเล่นประจำวัน ถ้าเพื่อนมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาป้ายยาให้ฟังนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นข่าวสารของเล่น limited ในงาน ACG ฮ่องกง 2025 นะครับ หรือชื่อเต็มเนี่ยคืองานฮ่องกง Animation and Game Festival 2025 นะครับ ในช่วงระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 เดือนนี้นะ มาเริ่มจาก T0 นะครับ จะเป็น Mobile Police Robo Do Ingram Unit 01 Shadow Finish Version นะครับ จะมี limited 80 ตัว ราคา 1,410 ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ ต่อมาเป็น T0 DLX Series Transformer Rise of the Beast Nemesis Prime ราคา 1,798 ดอลลาร์ฮ่องกง ต่อมาเป็นค่าย skyxstudio นะครับ ตัวของ Getter Robo D2 Limited 480 ชิ้นนะครับ ราคา 1,798 ดอลลาร์ฮ่องกง ตัว Dragon Castle Limited Knight Dragon นะครับ จะมีจำกัดจำนวน 280 ตัว ราคา 1,580 ดอลลาร์ฮ่องกง ต่อมาตัวของโทบิทาเกะฉลองครบรอบ 40 ปี จะมีขาย 380 ตัวนะครับ ราคา 1,280 ดอลลาร์ฮ่องกง ต่อมาจะเป็นค่าย shohoriku นะครับ ตัวของ Scope ไลตัน จะมีขาย 300 ตัวนะครับ แล้วก็ limited 2 ตัวต่อ 1 คนนะ อันนี้เนี่ยจะไม่ใช่การซื้อในงาน แต่ว่าจะเป็นการ pre-order ในงานนะ ราคา 199 ดอลลาร์ฮ่องกง แล้วก็จะจัดส่งในช่วงเดือน 10 ครับ ต่อมาจะเป็นตัวของ Hasbro Fan Expo X 2025 SDCC Exclusive นะครับ จะเริ่มจากตัวของ Star Wars Black Series Episode 3 Revenge of the Sith Limited Edition Set ราคา 990 ดอลลาร์ฮ่องกง ตัวของ Marvel Legends Snap Pack 3 ตัวนะครับ ราคา 839 ดอลลาร์ฮ่องกง ตัว Transformer Exclusive Jetfire มาคู่กับตัว Darak และ Solira ราคา 990 ดอลลาร์ฮ่องกง G.I. Joe Classified Band of Viper Set ราคา 1,099 ดอลลาร์ฮ่องกง Hot Toy 1:6 Battle Hopper จะเป็นงาน Pre-order เหมือนกันนะครับ จะออกในช่วง quarter 3 และ quarter 4 นะ ราคา 1,880 ดอลลาร์ฮ่องกง และนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารวงการของเล่นก็อย่าลืมติดตามช่อง 2JB Toy Collection ของพวกเราไปด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ